วันนี้วัน ศุกร์ที่ 17 นะครับ ศุกร์ที่ 17 เมษายนนะครับ นี่วันนี้ดามหูแล้วเอาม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 าน้องจะเล่นข้างนอกเหรอ เอาไป <laughs> ตัวเมียนะครับเพศเมียนะครับ อายุ 46 วัน มาเร็วมาเร็วมา เอามานี่มาเร็ว จ้า หนังเรียบร้อยเลยเหรอหนังเรียบร้อยเลย หนังเรียบร้อยเลย หนังเรียบร้อยเลย เอาหนังเร็วหนังเร็ว อะไรติดตา อกหนาอย่างตึกเลย <laughs>